สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังเที่ยวรบกลับมาพบกันตามคาดไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นออกมานอกสถานที่นะครับท่านผู้ชมเนื่องจากผมได้เดินทางมาเที่ยวทะเลครับท่านที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมใต้ฟ้าบนดินครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าระหว่างทางที่ขับรถมานะครับท่านผู้ชมก็ได้สังเกตเห็นรถกระบะคันหนึ่งครับท่านเฮ้ยทำไมรถกระบะคันนี้มันแปลกๆวะเนี่ยเพราะอะไรจ้าเพราะว่ามีคนมันยืนอยู่ข้างหลังรถนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้พร้อมกันนี้ได้เหมือนกับมีการชูอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่คล้ายๆธงชาติอะไรประมาณนี้ผมก็พันนึกครับท่านเฮ้ยหรือว่าเกี่ยวกับกลุ่มม็อบคปทหรือเปล่าวะถามเกี่ยวยังไงวะเนี่ยไม่รู้ว่ามันเพิ่งกลับนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเพิ่งจะมาม็อบอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านอันนี้เป็นการ อะไรวะเนี่ยตั้งคำถามนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านพันตอนนั้นนึกนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขานั่งท้ายกระบะยังได้อยู่อีกเหรอวะเนี่ยเฮ้ยเตรียมจะโทรแจ้งนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเฮ้ยไม่โทรดีกว่านะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะค่าโทรศัพท์มันมีค่ามากกว่าที่จะโทรสำหรับไอ้พวกนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่รู้ว่าพวกไหนนะครับท่านอันนี้เป็นการแจ้งรายละเอียดเบื้องต้นครับท่านหลังจากเดินทางมาวันนี้ก็มีเรื่องมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้รู้สึกว่าดาราสลิมทั้งหลายแหล่นั้นเจอทัวร์ลงหนักไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่นกจริยาครับท่านออกมานะเนี่ยโวยว่ารัฐบาลไทยไม่ยอมให้งบทำละครอะไรประมาณนี้หรือว่าไม่หนุนงบทำละครยืนยันนะเนี่ยไม่เคยได้อะไรหนุนจากรัฐบาลเลยไม่เหมือนประเทศเกาหลีอะไรประมาณนี้พอลิซ่าดังนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ไปเกาะเขาต้อยๆนะครับส่งผลถึงอะไรบ้างจ้าทัวร์ก็ลงฉากไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมบอกเฮ้ยจำไม่ได้แล้วเหรอเนี่ยเคยออกมาเป่านกหวีดทำไมไม่ไปขอคนที่สุราษฎร์อะไรประมาณนี้เฮ้ยเราก็สงสัยเหลือเกินว่าเฮ้ยคนที่สุราษฎร์คือใครวะวันนี้เลยต้องทำการลงมาแถวแถวสุราษฎร์หรือเปล่ายังไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมแต่เกือบถึงครับท่านแล้วทีนี้อีกคนหนึ่งใครจ้าเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมเกิดประเด็นเดือดเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเราก็งงนะเนี่ยทัวร์ไปลงแกได้อย่างไรวะเนี่ยหลังจากตอนนี้นกสินจัยครับท่านแซยิดเป็นไปที่เรียบร้อย มันใช่คำว่าแซยิดหรือเปล่าว่านี่อายุหกสิบไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นวัยทำงานนะเนี่ยก็เศร้าเออไม่ใช่ก็เศร้าก็เข้าสู่วงการเกษียณแล้วนะครับท่านผู้ชมประกาศลั่นครับท่านไม่รู้ว่าจากใครนะเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมลั่นว่าเนี่ยนกสินจัยครับท่านคือขวัญใจของคนไทยของชาวไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งประเทศกันเลยทีเดียวโอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนวันนี้ครับท่านมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะเนี่ยม้าอรนภาครับท่านหลังจากใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีตอนนี้พี่ม้านะครับท่านผู้ชมก็ประสบปัญหาคารากระซังอีกแล้วครับท่านรอบก่อนนะเนี่ยไปถ่ายแบบเซ็กซี่นะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าไม่รู้ว่าวันนั้นชีวิตผมทำบุญด้วยอะไรนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าความซวยบังเกิดหรือว่ามีบุญเกินคาดก็ไม่อาจแน่ใจเสือกเปิดไปเจอนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าเห็นแล้วก็โอ้ย อ่ะก็ดีแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเลื่อนผ่านแทบไม่ทันกันเลยทีเดียววันนี้มาอีกแล้วครับท่านม้าอรนภาเดือดนะเนี่ยหลังจากเจอทัวร์ลงยับครับท่านปมไหนจ้ะเนี่ยปมแบนดาราสลิ่มหรือป่าบอกยังไม่ใช่เว้ยเฮ้ยม้าอรนภาครับท่านโผเดือดโวยลั่นนะเนี่ยขอพูดหน่อยเรื่องอะไรจ้าโวยลั่นนะเนี่ยเจอคนวิจารณ์ด่าว่าผมงอกอะไรประมาณนี้เดือดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าแบบนี้มันล้ำเส้นกันเกินไปรอบก่อนก็ทีนึงแล้วนะเนี่ยฉันไปถ่ายแบบนะเนี่ยแต่นี่แกไม่ได้พูดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมเดาใจรอบก่อนก็ทีนึงแล้วเว้ยเฮ้ยถามเรื่องอะไรพี่มาไปถ่ายแบบเซ็กซี่นะครับท่านผู้ชม ประชาชนทั้งหลายแหล่นะเนี่ยที่ไม่ค่อยชอบแกนะครับท่านแต่ผมชอบพี่ม้านะครับท่านผู้ชมต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะแกอุตส่าห์ไปเป่านกหวีดเรียกร้องอะไรวะเรียกร้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยฉันอุตส่าห์ไปถ่ายแบบเซ็กซี่นะเนี่ยพวกมันยังตามมารังควานอะไรประมาณนี้ก็โดนอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมวันนี้เพจอีจันส่งเข้าประกวดม้าอรนภาครับท่านโวยลั่นนะเนี่ยขอพูดหน่อยว่าเฮ้ยหลังจากเจอทัวร์ลงนะเนี่ยเจอคนวิจารณ์เรื่องอะไรจ้าเรื่องผมงอกแล้วก็ท่านผู้ชม ลั่นมันล้ำเส้นเกินไปอะไรประมาณนี้ม้าอรนภาก็บอกนะเนี่ยผมงอกบนหัวชั้นนะเนี่ยแล้วมันเป็นหนักหัวจุดๆอะไรพวกท่านหรือไงอะไรประมาณนี้วิจารณ์ให้มันอยู่กับร่องกับรอยบ้างแล้วทำไมมันออกมาเป็นผันนี้จ้ะเนี่ยม้าอรนภาเรื่องผมงอกไอ้เราก็เสือกนะครับท่านผู้ชมยอมรับตรงๆครับท่านตอนนี้ผมประกาศตนเป็นสทรสามนะครับท่านผู้ชมหลังจากทักษิณประกาศตัวเป็นสทรเสือกทุกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมธรรมนัสพรหมเผ่าก็ประกาศเป็นสทรสองอันนี้ผมเป็นสทรสามด้วยแล้วกันว่าเฮ้ยเรื่องชาวบ้านคืองานของเรามันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยก็น่าจะโยงไปเรื่องการเมืองนะครับท่านผู้ชมหลังจากพี่ม้าอรนภานั้นเนี่ยเคยออกมาฉากครับท่านม็อบเด็กอะไรประมาณนี้ม็อบผูกโบขาวว่าเฮ้ยออกมาทำไมนั่นเนี่ยให้ไปนอนจุดๆอยู่ที่บ้านนะครับท่านผู้ชมให้ไปนอนแหกอะไรสักอย่างอยู่ที่บ้านสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าแบนดาราสลิมสนั่นทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้วันนี้ครับท่านกูก็ไม่นึกนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ฝันครับท่านว่าจะต้องมาทำข่าวม้าอรนภาโวยเดือดครับท่านไม่ทนแล้วนะเนี่ยเล่าเจอคนซัดเรื่องผมงอกอะไรประมาณนี้มันตามด่าอย่างนี้ได้อย่างไรล้ำเส้นเหลือเกินกันไปหน่อยไหมอะไรประมาณนี้แล้วก็เล่านะครับท่านผู้ชมเนี่ยช่วงนี้นะเนี่ยเอ้ยก่อนหน้านี้ฉันก็จะย้อมผมประมาณเดือนละสองครั้งสองเดือนครั้งอะไรประมาณนี้แต่ช่วงนี้นะเนี่ยมันเว้นว่างว่างเว้นว่างจากการอะไรวะย้อมผมมากไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นจ้าส่งผลให้หัวงอกนะครับท่านผู้ชมทีนี้ประชาชนทั้งหลายครับท่านไอ้ฝ่ายที่เข้าไปทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมบางฝ่ายก็เนี่ยให้กำลังใจพี่ม้าอย่าไปสนพวกนี้มากอีกฝ่ายนึงล่ะจ้าบอกนี่แหละนะเนี่ยเอ้ยแก่แล้วมันต้องหัวงอกเหรอแล้วหัวงอกแบบนี้นะเนี่ยคิดได้หรือยังเรื่องประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้โอ้ยก็โยงไปบาโดเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่ได้ก้าวล่วงพี่ม้านะเนี่ยเพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี พี่ม้าครับท่านแล้วก็ประชาชนก็โยงนะเนี่ยจำได้ไหมเว้ยเฮ้ยสมัยเดอะสตาร์นะเนี่ยคุณเคยไปว่า จุดๆนะเนี่ยผู้เข้าประกวดอะไรแบบนี้ตอนนี้โดนบ้างรู้สึกอย่างไรแกก็บอกนะเนี่ยต้องแยกแยะว่าเฮ้ยตอนนั้นมันเป็นหน้าที่พิธีกรหรือว่า commentator อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบคปทครับท่านหลังจากนั้นเนี่ยประกาศคุยโวโตลั่นว่าเฮ้ยจับมือกับจตุพรนะครับท่านผู้ชมจับมือกับไอ้หมอวรงค์จับมือกับคนนั้นหมอตุลจับมือกับเออหมอตุลนี่หัวหน้าม็อบสลิ่มนะครับท่านผู้ชมตอนเด็กๆจำได้ครับท่านเป็นม็อบหลากสีนะครับท่านผู้ชมแต่หลากสีอย่างไรให้ไม่มีคนนี้โอ้ยมันเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวจัดอย่างไรให้ไม่มีคนเว้ยเฮ้ยเป็นที่มาของคำว่าสลิ่มนะครับท่านผู้ชมเพราะมันอ้างว่าไม่ใช่เป็นม็อบเสื้อเหลืองนั่นเนี่ยแต่เป็นม็อบเสื้อหลากสีแล้วมันเสือกเหมือนสลิ่มนะครับท่านผู้ชมจำไม่ผิดบกลายจุดสมบัติบุญงามอนงค์ครับท่านเลยเอามาตั้งสมญานามให้พวกนี้นะเนี่ยเอ๋ยว่าเป็นพวกสลิ่มลอดช่องครับท่านม็อบคปทแล้วก็ไม่รู้ว่ารวมตู่จตุพรด้วยหรือเปล่านะเนี่ยประกาศนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะปักหลักชุมนุมยืดเยื้อนะเนี่ยหากรัฐบาลยังเพิกเฉยเรื่องคาสิโนคอมเพล็กซ์อะไรประมาณนี้ เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับท่านผู้ชมกูก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าเฮ้ยทำไมตอนนี้เรื่องอะไรวะเนี่ยเกาะกูดนะครับท่านผู้ชมไอ้ตรงเส้นมัธยัสถ์อะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมมันเงียบหายไปวะเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่ามันไม่มีประเด็นแล้วนะครับท่านผู้ชมจุดยังไงก็จุดไม่ติดว่าเฮ้ยตอนนี้ละทิ้งหมดทุกอย่างครับท่านเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้ต้องเรื่องคาสิโนบ่อนอะไรประมาณนี้และยังมีการออกมาโวยวายครับท่านมาแล้วจ้าจตุพรนะครับท่านผู้ชมต้องไล่เลียงเป็นทีละเรื่องกันเลยทีเดียวจตุพรขยี้ทักษิณนะเนี่ยพูดอะไรวะเนี่ย พูดคำโตโชว์ปราบแก๊งแก๊งคอลเซ็นเตอร์สิ้นปีมีการบี้ตัดไฟตัดเน็ตก่อนเถอะอะไรประมาณนี้พอเขาจะตัดไฟนะครับท่านผู้ชมไอ้นี้ก็มาบี้ให้ตัดเน็ตก่อนกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมันดีครับท่านหลายเรื่องหลายราวกันเลยทีเดียวแล้วทีนี้จะจุดติดสำเร็จไหมจ๊ะโอ้ยฟันธงนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจุดติดนะเนี่ยให้อมขี้หมามาขว้างหน้าผมได้เลย ถูกป่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเอาเงินแผ่นดินไปชดใช้เอาพายคนจะลุกฮือต้านทักษิณเพื่อไทยสิ้นชอบธรรมอันนี้มาจากไหนจ๊ะอันนี้ก็มาจากไทยโพสต์นะครับท่านผู้ชมคนลุกฮือของมึงเนี่ยเนี่ยกูก็เห็นลุกฮือจริงๆคือยังไงวะอือหือไม่มีคนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยทำไมมันร้อมแหลมแบบนี้ไอ้บางช่องก็เหลือเกินนะครับท่านผู้ชมช่องเลิมทีวีครับท่านไปติดตามกันได้นะเนี่ยเรียกม็อบพวกนี้ว่าม็อบอะไรจ๊ะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณจตุพรนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นม็อบคปทนะเนี่ยเรียกม็อบคปทว่าเป็นม็อบหมอยหมานะครับท่านฟังดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยทำไมพี่เจ้าของช่องไอ้อะไรวะทำไมพี่เจ้าของช่องนั้นเนี่ยบังอาจพูดเรื่องจริงแบบนี้ ถูกเปล่าวะเออใช่เป็นม็อบขโมยมานะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเอาเงินแผ่นดินไปชดใช้แล้วเนี่ยจตุพรโวยเอาเงินแผ่นดินไปชดใช้เอาพายคนจะลุกฮือทักษิณเพื่อไทยสิ้นชอบธรรมสิ้นชอบธรรมนี่ก็ไม่รู้ว่าม็อบมันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมจัดอย่างไรว่าให้ไม่มีคนนี้มันเก่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยจตุพรนั้นเนี่ยเขาเป็นไอดอลของผมนะครับท่านผู้ชมแกคงจะจำภาพในอดีตนะเนี่ยเห็นวนเวียนอยู่แม่งกับไอปีสามห้าสามหกนั่นเนี่ยผมเป็นผู้นำคณะนักศึกษาอะไรประมาณนี้ อ๋อไอพิชิตไอพิชิตชัยมงคลแห่งกบทมาเลยเอามาใช้หรือเปล่าวะนำปราบอะไรวะเนี่ยสู้กับสุจินดาอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ก็หาแดกกับคำว่าตบัดสัตว์นะครับท่านผู้ชมและจตุพรล่ะจ๊ะกลางกายก็มีถาวรเสนเนี่ยมีสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมมีไอหมอวรงค์มีทนายนกเขาอันนั้นก็เป็น buddy แกนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ว่าอะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะทีนี้ครับท่านม็อบน่าจะพังคาบ้านตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าข่าวลือนะเนี่ยเตรียมจะโดนลอยแพแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเจตโทนวนิกนะครับท่านผู้ชมลูกครึ่งเอวากดอครับท่านมาทีเดียวนะเนี่ยพังทั้งม็อบกันเลยทีเดียวมาทีเดียวยังไงจ๊ะมันน่าจะมาคนเดียวด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยไมโครโฟนมันมีตัวเดียวครับท่านแล้วก็สลับกันพูดนะเนี่ยหากประชาธิปไตยมันชั่วแบบนี้นะเนี่ยเสนอให้ยกเลิกไปซะเสียอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าพังทั้งม็อบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้ผมเชื่อในหัวใจผมนะครับท่านจตุพรนะเนี่ยเออเขาจะยังไงก็ว่าไปเถอะแต่ว่าผมก็คิดในใจนะครับท่านผู้ชมแกก็คงจะสะดุ้งเว้ยเฮ้ยแม่มึงเอ้ยไอ้เจตมึงไม่ปรึกษาใครเลยนะเนี่ยโอ้ยมาทำแบบนี้นะเนี่ยแล้วม็อบกูจะไปอย่างไรต่อวะแล้ววันเสาร์นี้จะเกิดอะไรขึ้นจ้าไอ้พวกคอปทนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมครับท่านไปจัดนะเนี่ยที่อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาแล้วจะมีคนเยอะไหมก็ สี่สิบห้าสิบ คนก็ดูเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนั้นนะเนี่ยถ้าเกิดผมไปไลฟ์สดตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเดินผ่านแถวนั้นนะเนี่ยประชาชนจะมาขอถ่ายรูปผมมากกว่าพวกมันอีกนะครับท่านหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมผมเลยนะเนี่ยไม่กล้าจะเดินไปวันเสาร์ที่จะถึงนี้เพราะอะไรจ้าเพราะมาเที่ยวต่างจังหวัดอยู่นะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดเดินไปนะเนี่ยประชาชนมาขอผมถ่ายรูปนะเนี่ยสำหรับบรรดาแฟนคลับนะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่แฟนคลับไล่แล้วทีนี้ม็อบมันอาจจะถ่ายรูปนะครับท่านผู้ชมเช็ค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 แล้วเนี่ยแล้วก็อะไรต่อจ้าเอามาเคลมนะครับท่านผมเลยไม่กล้าไปทำข่าวหน้าม็อบมันเลยแล้วอีกเรื่องหนึ่งกลัวอะไรจ้ากลัวอาจจะโดนกระทืบได้ครับท่านก็ต้องจับตามองนะเนี่ยโดยตอนนี้สนับสนุนทักษิณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้าเรื่องเสือกทุกเรื่องนะเนี่ยเผือกต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเผือกต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านด้านตอนนี้ครับท่านวรชัยเหมะนะเนี่ยแห่งเพื่อไทยส่งเข้าประกวดครับท่านโผซัดนะเนี่ยคนค้านเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะเนี่ยไร้แรงหนุนแล้วก็ซัดม็อบนะเนี่ยไม่มีราคาเว้ยเฮ้ยเหตุอะไรจ้าเพราะว่ามีแต่พวกหน้าเดิมๆนะครับท่านผู้ชมซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะเนี่ยทนายวันชัยนะครับท่านผู้ชมทำไมเก้าอี้มันต่ำจังวะเนี่ยทนายวันชัยสอนศิรินะครับท่านผู้ชม ได้ออกมาประเมินม็อบก่อนหน้านี้ครับท่านออกประเมินว่าอะไรจ้าพิธีกรถามเนี่ยทนายวันชัยคุณวันชัยสอนสิริคุณพอจะประเมินได้ไหมว่าม็อบชุดนี้จะจุดติดไหมโอ้ยยังไงก็จุดไม่ติดหรอกไอ้คุณปรามาสเขาอย่างนั้นได้อย่างไรเพราะอะไรคุณถึงคิดแบบนั้นโอ้ยดูหน้าแกนนำแต่ละคนสิไร้ราคาเหลือเกินกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้ได้ยินดอกแรกกระแทกกลางกระบาลนะครับท่านผู้ชมมาบังอาจด้อยค่าม็อบแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยรู้ไหมนะเนี่ยมีหัวหน้ากูลีแบกของเอ้ไม่ใช่พิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยนายพิชิตด้วยนะเนี่ยผมเห็นท่านทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมผมจะนึกไปถึงอะไรจ้านึกถึงพวกกุลีแบกของอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเออว่ะเออใช่ฉายานี้ก็ดีนะครับท่านผู้ชมม็อบกุลีครับท่านไม่ใช่ม็อบกาลีนะครับท่านผู้ชมอันนั้นมันกาลีบ้านกาลีเมืองอันนี้เหมือนกับว่าเป็นม็อบ พวก เกรดไม่ค่อยสูงอะไรประมาณนี้ครับท่านดูได้จากไหนจ๊ะผมไม่ได้ดูจากไหนนะเนี่ยผมดูจากที่ทนายวันชัยพูดนะเนี่ยดูหน้าแกนนำม็อบแต่ละคนสิจะจุดติดได้อย่างไรเพราะอะไรทนายวันชัยเพราะแต่ละคนนี่ดูไร้ราคาเหลือเกินกันเลยทีเดียวเราจะพูดนะเนี่ยผมยังไม่ค่อยอยากจะกล้าพูดเลยนะครับท่านผู้ชมพอเลื่อนไปอ่านคอมเมนต์ละจ๊ะอุ้ยผมต้องทำแบบทนายวันชัยเลยนะครับท่านไปอ่านคอมเมนต์แล้วเนี่ยผมต้องปิดตาเว้ยเฮ้ยเพราะอะไรจ๊ะมีแต่คนมาถมถุยม็อบคปทของผมนะเนี่ยเอ้ยแล้วแบบนี้จะทำอย่างไรต่อไปวะก็ไม่อาจแน่ใจตอนนี้หมดมุกแล้วนะครับท่านผู้ชมถนนทุกสายครับท่านทอดทิ้งนะเนี่ย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ มาเรื่องอะไรจ๊ะมาเรื่องคาสิโนคอมเพล็กซ์นะครับท่านผู้ชมไอประชาชนบางส่วนก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยมีการตั้งคำถามแต่นี่ไม่ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับแกนนำม็อบนะครับท่านผู้ชมแต่ตั้งคำถามเกี่ยวกับไอ้พวกม็อบที่ออกมานะเนี่ยเฮ้ยกังวลหรือเปล่าถามกังวลเรื่องอะไรจ๊ะเฮ้ยทำไมแสดงตัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยในการค้านคาสิโนคอมเพล็กซ์แบบเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้เพราะมันมีสาเหตุหรือไม่อันนี้ก็ไปฟังเขามานะครับท่านผู้ชมวรชัยเหมะก็ไม่รู้พูดถึงใครนะเนี่ยไอ้พวกที่มาก่อม็อบตอนนี้นะเนี่ยมันอะไรวะเหมือนกับว่าอกหักนะครับท่านผู้ชมจากการไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างนั้นอกหักจากการไม่ได้ส่วนจากตรงนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ๊ะม็อบเข้ามาด้วยใจเอ้าทำไมถึงมาด้วยใจเนี่ยแหละครับท่านถ้าเกิดมีการจ้างคนคงมาเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้แม่มึงเอ้ยประชากรนะครับท่านผู้ชมเท่ากับกระจุกอยู่อุ๋ยหมออ้อยนะเนี่ยหมาเห่าทีเดียวได้ยินไปห้ากิโลแปดครับท่านแล้วถ้าเกิดเป็นม็อบราษฎรแต่ก่อนล่ะจ๊ะเดินแต่ละทีต้องเบียดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเราก็เดือดเหลือเกินนะเนี่ยเดี๋ยววันไหนเจอวรชัยเหมะจะต้องบอกนายกอิงนะเนี่ยนายกอิงบอกว่าอะไรเนี่ยไปบอกนายวรชัยเหมะหน่อยนะว่าพูดดีมากเฮ้ยไม่ใช่ ใช่ไหมวะเออก็น่าจะประมาณนี้แล้วซ้ำร้ายครับท่านอ้าวเฮ้ยเจอข่าวนี้เฮ้ยโดยตอนนี้คุณชวนหลีกภัยในหัวของผมเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยตอนนี้ผมลงใต้มานะครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ถึงบ้านนายหัวครับท่านเกรงอะไรจ๊ะเกรงว่าไปแล้วเดี๋ยวกูไม่ได้ออกนะครับท่านผู้ชมวรชัยเหมะอีกแล้วครับท่านซัดเต็มปากเต็มคำนะเนี่ยซัดชวนหลีกภัยแทบมุดลงเมนกันเลยทีเดียวไม่ควรไปซัดทักษิณนะเนี่ยถ้ายังกวาดบ้านตัวเองไม่สะอาดอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันเรื่องอะไรเหรอเนี่ยเรื่องของนายกิจหลีกภัยหรือเปล่าอันนั้นเขาโดนกล่าวหานะเนี่ยผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมหลังจากปปชมีมติอะไรวะเนี่ยสอเอาผิดหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไม่รู้เอาผิดหรือยังนะเนี่ยเรื่องการซื้อที่ดินท่าเทียบเรือแพงกว่าปกติอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการไปขุดเรื่องของคุณระลึกหลีกภัยอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ขอก้าวล่วงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ายืนยันนะเนี่ยนายหัวชวนก็เป็นคนดีนะครับท่านแต่เขาบอกนะเนี่ยผมไปตรงไหนมาไหนผมก็จะบอกประชาชนนะเนี่ยอย่าไปเลือกระบบทักษิณนะเนี่ยทักษิณไม่เคยให้งบทำถนนไอ้เราก็มานั่งนึกเฮ้ยตอนท่านชวนเขาเป็นนายกนะเนี่ยทำไมมันไม่เอางบลงไปทำถนนวะเนี่ยภูมิใจไทยมาสมัยที่แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนประยุทธ์ยังอยู่นะเนี่ยอัดฉีดงบลงภาคใต้อย่างเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าทั้งพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชม ทั้งพรรคอะไรวะเนี่ยภูมิใจไทยแล้วก็รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมพรรคของธรรมนัสนะเนี่ยได้อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวประชาธิปัตย์ส่งผลให้ตอนนี้ลงไปเหลือยี่สิบที่นั่งสำหรับสสเขตนะครับท่านผู้ชมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดที่นั่งแล้วสสปาร์ตี้ลิสต์ล่ะจ๊ะชวนหลีกภัยนั่นเนี่ยต้องไปสำนึกบุญคุณนะเนี่ยไปสำเนียกบุญคุณหน่อยว่าเฮ้ยสำเนียกบุญคุณใครวะอันนี้ประชาชนบอกมานะครับท่านผู้ชมเนี่ยควรจะไปขอบคุณนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคอะไรประมาณนี้เพราะถ้าเกิดไม่มีกลุ่มคนเหล่านี้ที่เป็นสสเข้ามาได้นะเนี่ยนายชวนหลีกภัยก็ไม่มีทางได้เป็นสสเว้ยเฮ้ยเพราะว่าโอ้ยมันพึ่งคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมรอบหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจเอ้าเออโหลดสักทีนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อกี้แม่งเน็ตไม่ค่อยโหลดครับท่านจตุพรนะเนี่ยขยี้ทักษิณคุยคำโตโวลั่นอะไรประมาณนี้ว่าจะบากบาปแก๊งแก๊งคอเซ็นเตอร์สิ้นปีบี้ตัดไฟก่อนจะตัดไฟเนี่ยตัดเน็ตก่อนเถอะอะไรประมาณนี้โดยเขาก็กำลังจะทำอยู่นะครับท่านผู้ชมจตุพรเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นครับท่านแต่นี่นะเนี่ยตัวเด็ดตัวดีกันเลยทีเดียวเจกโทนวันนี้ครับท่านลูกครึ่งเอลวากาดอร์ เอลซัลวาดอร์เฮ้ยประชาชนก็ถามเหลือเกินนะเนี่ยทำไมต้องแถลงแบบนี้บ่อยจังว่าลูกครึ่งอะไรประมาณนี้ผมสงสัยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดผมเป็นลูกครึ่งเอลวากาดอร์เอลซัลวาดอร์นี่ผมต้องรักชาติไทยแบบห้าสิบ ห้าสิบหรือเปล่าวะเฮ้ยก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับตัวผมนะครับท่านแต่อันนี้ผมต้องศิโรราบดรเจตโทนวนิกนะเนี่ยแกเป็นคนที่ดีมากนะครับท่านผู้ชมรักประเทศไทยแบบเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวมาแล้วจ้าเจตโทนวนิกผู้เสนอนะเนี่ยประชาธิปไตยถ้าเกิดมันไม่ดีมันชั่วแบบนี้นะเนี่ยยกเลิกมันไปซะเสียโผล่หัวกระบาลครับท่านเตือนภัยนะเนี่ยขบวนการซอกก่อนบ่อนทำลายพันใหม่กำลังจะกลับมาโอ้ยไม่รู้ไอ้ทำผือแล้วนะครับท่านผู้ชมจะกดเข้าไปดูแม่งมันก็ไม่ค่อยโหลดครับท่านสำหรับข่าวนี้นะเนี่ยก็ต้องจับตามองต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนท่านใดนะครับท่านผู้ชมอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบครับท่านมีหลากหลายนะเนี่ยถ้าเกิดตอบช้าๆไปหน่อยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าเอ้ยมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับท่านผู้ชม สามวันครับท่านน่าจะได้ส่งอีกทีวันจันทร์นะเนี่ยสั่งกันมาได้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไล่ตอบทุกคอมเมนต์กันเลยทีเดียวครับท่านไม่ใช่ทุกคอมเมนต์สิวะทุกแชทกันนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วตอนนี้มีอีกเรื่องหนึ่งมาอัปเดตครับท่านเรื่องของใครจ้ะเนี่ยเรื่องของลุงบ้านป่านะครับท่านผู้ชมตอนนี้ป่าลอยต่อแล้วก็ไม่รู้ต่อไปมันจะไปต่อลอยไหนนะเนี่ยออกมาเว้ยเฮ้ยประวิตรโผล่หัวกระบาลครับท่านไม่ได้สิทธิ์หามลงนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสิทธิ์หามลงยังไม่เข้าเทพนมลงจำปาสุริยาหีบศพสัมผัสใหม่แห่งการนอนหลับแล้วฟื้นยินดีคืนเงินเต็มจำนวนตอนนี้ยังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับท่านผู้ชมประชาชนนั้นเนี่ยก็ไปค่อนแคะแกหลังจากที่ไม่รู้ว่าลูกน้องตัวเขาเองหรือเปล่านั้นเนี่ยลูกน้องประวิตรบอกว่าเฮ้ยประวิตรจะเป็นคนเดียวถามเป็นคนเดียวที่ยังเหลืออยู่แล้วในพรรคไม่ใช่เป็นคนเดียวที่จะสร้างความปรองดองในชาติได้นะครับท่านผู้ชมประวิตรโผล่หัวกระบาลย้อนถามทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเดือดนะเนี่ยใครปฏิวัติวะเอ้ยเมินตกเป็นเป้าการเมืองคุยโวโตลั่นผมไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรประมาณนี้ ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมทักษิณก็ออกมาบอกนะเนี่ยโดยสมัยผมนะเนี่ยผมเป็นรุ่นพี่ประวิตรในทางการเมืองแต่ถ้าเกิดอายุจริงๆนะเนี่ยผมน้อยกว่าตัวเขานิดหน่อยแต่ว่าเรื่องการเมืองนั้นเนี่ยอย่ามาเทียบกันว่าเฮ้ยผมเดินโดนเยอะกว่าคุณเยอะอะไรประมาณนี้โดยประวิตรก็ออกมาบัฟนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โอดโอครับท่านท้อท้อถามท้ออะไรนักหนาท้อว่าโดนรังแกนะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านการเมืองวนวนลูปเว้ยเฮ้ยประวิตรโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยคุยวัวโตลั่นโอดโอตกเป็นเป้าโจมตีคุยวัวโตลั่นประชาธิปไตยเอ๊ะไม่ใช่พลังประชารัฐยังไปต่อนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะไปต่อถึงที่ไหนนะครับท่านแล้วเนี่ยเห็นหน้าแล้วมีความหวังไหมจ๊ะเห็นมีความหวังนะครับท่านผู้ชมสำหรับผมนะเนี่ยหวังว่าเมื่อไหร่ท่านจะเลิกสักทีเฮ้ยประวิตรเว้ยเฮ้ยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มนะเนี่ยฟังตรงนี้ก่อนว่าเฮ้ยอันนี้เป็นคำเตือนจากเด็กนะเนี่ยที่เป็นห่วงเป็นใยประวิตรอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้คนห้อมล้อมประวิตรเยอะนะเนี่ยก็จริงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะจับตามองหลังเลือกตั้งนะเนี่ยรู้สึกแว่วมานะเนี่ยแว่วมาเป็นข่าวลือหรือไม่ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมตั้งเป็นประโยคคำถามตอนนี้นะเนี่ยรู้สึกว่าบรรดาสมาชิกพรรคบางพรรคไม่รู้พรรคไหนเหมือนกันว่าเฮ้ยติดต่อหนองยุ่งนะครับท่านผู้ชมเอ้ยว่าจะไปพรรคนั้นว่าจะไปพรรคนี้เรียบร้อยเม็ดแล้วแล้วจะทำผือจ้าประวิตรตอนนี้สาเหตุที่เขายังเกาะอยู่นั้นเนี่ยเขาอาจจะตักตวงอะไรจากพลเอกประวิตรของผมหรือเปล่านะเนี่ยระวังตัวไว้อย่างดิบดีนะพลเอกประวิตรเพราะอะไรจ้าโดยตอนนี้มันยังดีอยู่นะเนี่ยแล้วพอหมดสมัยรัฐบาลนี้ล่ะจ้าทีนี้แหละมันจะมีเห็บกระโดดออกจากพลเอกประวิตรของผมอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโอ้ยอันนี้ก็ด้วยความหวังดีนะเนี่ยเห็นแกเป็นผู้สูงอายุนะครับท่านผู้ชมเอาส่วนต้องมาสรุปข่าวนี้อีกทีครับท่านไหนๆก็พูดถึงผู้สูงอายุแล้วกระแสแบนดาราสลิ่มยังมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมกระแสคนไม่ค่อยปลื้มนะเนี่ยม้าอรนภาถึงกับโผล่ลั่นครับท่านขอพูดหน่อยได้ไหมเดือดเหลือเกินว่าเฮ้ยเจอทัวร์ลงซัดหนักนะเนี่ยปมอะไรจ้าด่าว่าผมงอกอะไรประมาณนี้มันล้ำเส้นฉันเกินไปนะเนี่ยฉันจะผมงอกจะผมดำแล้วเนี่ยมันไปหนักหัวอืมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ผมก็มานั่งนึกนะครับท่านเออว่ะเฮ้ยเมื่อสมัยตอนผมเด็กๆนั้นเนี่ยผมเคยดูเดอะสตาร์นะครับท่านผู้ชมพี่ม้าอรนภานั่นนี่ก็ออกมาฉะหมอบอย่างนั้นไม่ใช่ออกมา วิจารณ์คนที่มาอะไรวะเนี่ยมาประกวดนะครับท่านผู้ชมผมกับพ่อยังดูกันเลยนะเนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็นความคิดตอนนั้นนะเว้ยเฮ้ยพี่ม้าเราไม่ได้มีอะไรกันผมยังชื่นชมพี่ม้าอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเฮ้ยพ่อ เออน้ำมีอะไรลูกน้อยเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นผู้สมัครคนนี้นะเนี่ยแล้วกูโดนแบบนี้นะเอ้ยผมโดนแบบนี้นะรู้สึกว่าเนี่ยคงได้ชกกับกรรมการแน่เลยอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ๊ะวิจารณ์แรงนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ดูตัวเองเลยอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่พอผมโตขึ้นนะเนี่ยผมก็รู้ซึ้งนะครับท่านผู้ชมรู้ซึ้งว่าอะไรจ๊ะรู้ซึ้งว่าไปเป่านกหวีดทีเดียวนะเนี่ยชีวิตโอ้ย โดนแบนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่น่าจะใช่สาเหตุจากนกหวีดอย่างเดียวครับท่านออกมาฉาม็อบอะไรประมาณนี้ด้านนกสินจัยครับท่านด่านอ่านดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวนะเนี่ยทัวร์ก็ยังตามไปลงนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมเห็นประโยคนี้ตอนแรกก็ยังไม่เห็นว่ะพออ่านแม่งมือเอ้ยอ่านยังไม่จบดีเห็นนกสินจัยโผล่ลั่นครับท่านฉลองหกสิบกะลัดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นอายุการงานของราชการก็คงเกษียณไปแล้วนกสินฉลองหกสิบปีนกสินจัยเนรมิตงานสุดอบอุ่นยกย่องขวัญใจของคนไทยนะครับท่านผู้ชมไอ้ประชาชนบางกลุ่มก็หาว่าผมเต้าเรื่องมานะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืม เนี่ย ขวัญใจของประชาชนชาวไทยนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าท่านทั้งหลายนี่ชื่นชอบใช่ไหมนะเนี่ยชื่นชอบเหมือนพ่อผมใช่ไหมแล้วผมชอบใครวะอืมก็ต้องเป็นเดียววัฒนยานะครับท่านผู้ชมอันนี้ฝังลึกอยู่ในอกกันเลยทีเดียวตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ผมยังเรียนมัธยมอยู่เลยเฮ้ยนางเอกอะไรวะเนี่ย โฆษณาการนิเย่นี้เป็นใครวะทำไมสวยแบบนี้วะเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นก็ตามสืบนะครับท่านผู้ชมจนเป็นแฟนคลับมาชั่วนาตาปีแล้วก็ไปเจอตอนเป็นผู้จัดการทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสอง อะไรประมาณนี้ผู้จัดการฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นฝ่ายค้านคนเดียวครับท่านที่ผมชื่นชอบอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านเออสำหรับประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้เฮ้ยมาดามเดียออกจากประชาธิปัตย์ซะเถอะนะเนี่ยแล้วก็อะไรจ๊ะมาตั้งพรรคเองหรือว่าจะยังไงนะก็เออเรื่องของคุณนะเนี่ยผมก็ไม่ได้เกี่ยวแต่อย่างใดก็จึงเป็นสถานการณ์ที่น่าอัปเดตมานะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับพี่หมาอรนภาด้วยนะเนี่ยที่ยังโดนทัวร์ลงไม่เลิกทั้งเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องนั้นทั้งเรื่องนี้ตอนเรื่องนี้มาโยงเรื่องม้าอรนภาทำไมมีผมงอกม้าอรนภาผมงอกได้อย่างไรม้าอรนภาแก่แล้วนะเนี่ยผมงอกขึ้นแล้ว <laughs> ฮ่าอะไรประมาณนี้ทัวร์ก็ไปลงแกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นผลมาจากอะไรครับท่านหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมวันนี้อาจจะไม่ค่อยพร้อมต้องขออภัยด้วยครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน